สวัสดีครับ บ้านสวน ลุงอิดนะครับ วันนี้ก็มา ตัดท่อนพันธุ์ หญ้านะครับ นรกจักรพรรดิส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยว ต้องทำความสะอาด ท่อนพันธุ์ก่อนนะครับ นี่นะครับต้องดึง ดึงออกก็ได้หรือไม่ดึงออกก็ได้นะครับ ถ้าดึงออกนี่มันจะดีเพราะว่าจะทำให้ น้ำหนักของ ท่อนพันธุ์เนี่ยนะครับ เบาลงนะฮะ กาบใบ หนึ่งอันก็หนัก นิดหน่อยแต่ว่าถ้าสิบอันร้อยอันก็จะยิ่งหนักนะครับนี่ฮะเราต้องมา ทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับ หลังจาก ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าได้ ท่อนพันธุ์เนี่ยนะครับ ที่ที่สะอาด ก็ไม่ใช่สะอาดอะไรนะครับก็เพียงแต่ว่า พวกกาบใบเนี่ยนะครับ พยายามลอกออกนะครับนะฮะ อย่างเงี้ยลอกออกนะครับ แต่ว่าอย่า ให้กระทบกระเทือน ตาของมันนะครับเนี่ยนะครับ ที่กำลังจะออก กระทบกระเทือนไม่ถึงอย่าให้มันหักนะครับอย่าให้มันคงอยู่ นะครับให้มันคงอยู่นะครับ จะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ อย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องลอกนะครับ ไม่ต้องลอกนะฮะ เพราะว่าถ้าลอกกลัวจะไปก็กระทบกระเทือน เพราะว่ามันยังเขียวอยู่ ที่ลอกนี่คือ แกะนี่สำหรับ อย่างนี้ฮะ ที่เขา เห็นไหม เขาเกิดหน่อแล้วนะครับเห็นไหม นะครับเขาเกิดหน่อแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย หน่อภายในเขาอาจจะยังไม่เกิดนะครับเราต้องไปแช่น้ำก่อนชำน้ำก่อนนะครับ หรือว่า ไปบ่มโดยการใส่ถุงปุ๋ยก็แล้วแต่นะครับ พยายามจะให้ดู ท่อนพันธุ์ไหนที่ ที่แกะแล้วเห็นตา ง่ายๆนะครับชัดเจน อย่างนี้ฮะ ตอนแรกเขาจะ มีกาบใบอยู่ ก็แกะนะฮะ หน่อเขายังคงอยู่นี่นะครับคือการเขาเรียกว่าการทำความสะอาดแล้วก็การ แกะ ท่อนพันธุ์นะครับ กาบใบก่อนที่จะ นำไป บ่มโดยการ ใส่ถุงปุ๋ยหรือว่าใส่ถุงปุ๋ยแล้วรดน้ำทุกวันนะครับ การที่ใส่ถุงบ่มโดยการใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างนะครับได้รดเช้าเย็นอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราชำน้ำเนี่ยนะครับ เราใส่ไป สี่ห้าวันมาดูที่หนึ่ง นะครับดูแต่ว่าน้ำมันแห้งมันลดมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลา นะครับ ต่อไปจะให้ดูว่าท่อนพันธุ์นะครับ เห็นไหมนี่คือ นรกจักพรรดิ ใหญ่มากครับใหญ่มากอวบใหญ่นะครับ อันนี้คือท่อนพันธุ์ที่ที่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าคำว่าสมบูรณ์เนี่ยมันดีไหมมันดีครับแต่ว่า เวลา ส่งไปให้ลูกค้าแล้วมันหนักครับหนัก เสียค่าส่งไปอีกหลายเงินนะครับ ให้ดีเนี่ยขนาดนี้นะฮะเนี่ยขนาดนี้ นะครับเนี่ย เท่านิ้วชี้เนี่ยฮะเท่านิ้วมือเราเนี่ยนะครับเหมาะเลยนะครับเหมาะเหมาะ นะครับ ทีนี้ดูท่อน อ่ะ ถ้าผมชอบนะ เนี่ยผมชอบแบบนี้ ท่อนที่เป็นแง่งเนี่ยฮะ เชื่อไหมว่า พอแต่เราไปชำน้ำเนี่ยอันนี้เกิดก่อนเขาเลยครับ เพราะอะไรเนี่ย ตรงนี้เขาจะออก ยอดนี่ออกยอดนะครับ นะ ตอนนี้ก็เป็นรากของมันนะครับ หรืออย่างหนึ่งเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นท่อนเล็กๆอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยเนี่ย น้อยเล็กกว่านิ้วก้อยอีกครับเนี่ยแต่ว่านี่ครับ เขาเป็นแง่งพร้อมที่จะออกยอด ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าท่อนจะใหญ่นะครับ เล็กก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างนี้ผมชอบนะครับ อย่างนี้ เวลาไปชำน้ำนะเกิดง่ายนะครับ ผมทดลองแล้วนะครับทดลองแล้วจะท่อนเล็กท่อนใหญ่เนี่ย ไม่จำเป็นนะครับ จำเป็นตรงไหนรู้ไหม ตรงไหนรู้ไหมครับ หนึ่ง เวลาชำน้ำเสร็จ เขาออกราก สองนี่ฮะตัวนี้ เขาจะแตกออกยอดขึ้นมา ตรงนี้แหละครับสำคัญ ท่อนเล็กหรือท่อนใหญ่เนี่ยนะครับ บางคนโอ้อยากได้แต่ท่อนใหญ่ๆเชื่อไหมเวลาเก็บเงินปลายทาง โอ้ย พนักงานเขาก็ค่าชั่งน้ำหนัก เชื่อไหมว่า กิโลหนึ่งกิโลสิบบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเฉพาะค่าช่าง ค่าช่างนะครับหนึ่งกิโลสิบบาทนะครับ นี่ครับ สำคัญตรงไหนรู้ไหม สำคัญตรงนี้ตรงข้อตานั้นมีเห็นไหม เขาเรียกว่าตุ่มมันกำลังจะ ออกผลิออกนะครับ ไปเป็นยอดอ่อนขึ้นไปนี่แหละข้อสำคัญของเขา นะครับ ผมชอบ นี่อย่างเงี้ย เชื่อไหมเนี่ย บางคนโอ้ย ให้มาได้ยังไงนี่เล็กๆนิดเดียวนี่ ผมชอบมากเลยนี่ฮะนี่เชื่อไหมว่าพอไปชำน้ำนะครับมันนิดเดียวนะครับนี่เห็นไหมเล็กกว่านี้ก้อยผมอีกเนี่ย แต่พอไปชำน้ำ หนึ่งยอดสองยอดสามยอดนะครับเนี่ยเนี่ยเชื่อไหมสามยอดหนึ่งสองสามและสี่ นะครับเนี่ย ตรงนี้ผมชอบมากเลยผมทดลองแล้วเกิดดีที่สุดเลยนะครับ เล็กนิดเดียวนะฮะนี่นี่คือนรกจักรพรรดินะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลา อ่า สามสิบถึงสี่สิบห้าวันเนี่ยนะครับ เอาไปมันอวบนะครับ พอเวลาเราไป ไปสับ นะครับเครื่องบดหรือเครื่องสับมันได้เยอะเพราะอะไรรู้ไหม ต้นมันสูงสี่เมตรห้าเมตรแล้วก็อวบใหญ่อย่างนี้นะ นะครับ นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ครับ อ่านะครับอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือมีท่อนใหญ่ท่อนเล็กนะครับท่อนปานกลาง แต่ว่าที่ผมชอบคือเนี่ยเห็นไหมเล็กมากแต่ว่า มันออก อย่างเงี้ยออกแง่งกิ่งก้านไปชำปั๊บเกิดเลยนะครับ อ่าก็เป็นว่า มีท่อนเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแต่ว่าอวบๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวยังไงก็ อย่าลืม อ่ากิ้งก้างมาที่อ่าเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ